วันนี้มาอิตาลีนะคะพอดีมาเดินช้อปปิ้งแล้วก็มาเดินเห็นตลาดของโลโก้มาร์เก็ตนะคะก็เลยเดินมาชมนี่ค่ะมีของแบบเหมือนเหมือนก๊อป์ฟแบรนด์บ้านเราขายด้วยนี่เด็กขจันแกร่ะท่านี่ the cheap shanker no I not go I only take picture yeah, yeah. นี่คือตลาดของมด วัดเด้อส <Ver> <c oughs> ิติยาเกนโลเวอร์โนโลเวอร์โนของเมืองโลเวอเนอร์นะคะเขาจะมีขายทุกอย่างผลไม้ผักแต่เขาไม่สะอาดเท่าไหร่น่ะโอเคดีโกแบ๊กนี่ไม่ค่อยสะอาดเท่าไหร่นะคะเยี่ยมก็ไม่อยากให้เขาเดินขายโลเวอร์โนเย็ดเย็ด I only want to take ก็่ายให้ดูเข้าเท่านะคะเขาก็ขายโลโลออโลโคมาเก็ตนะคะก็จะโอเคโอเคนี่ค่ะก็จะมีขายทุกอย่างผลไม้กระเป๋ารองเท้านะคะเท้าก็แบรนด์อะไรอย่างเงี้ยนะคะก็ ว่าจะคล้ายๆตลาดเมืองไทยเราแหละแต่ค่อนข้างจะเสียงดังเคี้ยวเจ้านี่ก็เป็นร้านขายจิบอรี่นะคะร้านขายจิบอรี่ you think it's a real or not honey no they're not real diamonds cost very much money really? you will never get real diamonds no no i don't talk a lot real diamond real silver real, real something like that yeah they a different stone that's all mm. very pretty stone yeah still not cheap okay some, some are cheap so mm -hmm. ก็เป yeah, yeah, okay. ็นตลาดาวคร่าวของตลาดเมืองมูราโนนะคะมราโนอิตาลีนะคะนี่ะมาถ่ายให้ชมาวคร่าวนะคะบรรยากาศตลาดของเขา มันจะมีร้านกาแฟเล็กๆนั่งจิบชากาแฟยเย็นๆนะคะตอนนี้ก็บอกแบกนะค่ะแบวีมัดขอกแบกอบี่นี้ไหมเพื่อวีขอดเดี๋โหลดโอ้วประเดี๋ยอ๋อเรียดีโอ้โห อันนี้คำเฮียอันนี้ก็เป็นช็อปขายไดมอนด์ันนี้ไอติงเหียมัตบีเรียวมัตมัตบีเรียวไดมอน Yeah. So they will have real diamond, but you have to pay for it. Yeah. You can talk thousands of dollars, not hundreds, understand? Yeah. <laughs> No, it's not my style. I look already. I can tell by, uh, by my eye. It's not my style. Huh? You eat something? I'm waiting for Lisa and then I'm going to go and get a coffee. Huh? I'm waiting for Lisa and then I'm going to go and get a coffee. Oh, you're a coffee? I'm waiting for Lisa and then going to coffee. Oh, okay. The close to the end. We walked close to the end. Yeah. We the oh, end. Just, yeah. yeah. We got we got four days actually, and then we're in uh, Rome as well. Same. same oh yeah. Also. Yeah. Yeah. So. It's my darling, my good man, honey. Yeah,